สวัสดีครับ บ้านพี่ที่เลดวันนี้ครับ วันนี้ก็พามาดูฟุตบอลนะฮะ มาชมการแข่งขันฟุตบอลนะของทีม Adelaide United นะฮะ เป็นทีมใน A-League นะฮะ ประจำเมือง Adelaide เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Coopers Stadium นะฮะ นี่เป็นสนามของที่นี่นะฮะ ใหญ่มากนะครับ สนามของทีมนี้เลยนะครับ นี่ก็ ต่อแถว ที่จะเข้าอยู่ นี่ได้เสื้อมาแล้วนะ เสื้อของ Adelaide United นะฮะ เออ มาดูอีกทีต้องบอกเลยว่าทีมนี้ออกแบบสีต่างๆ เหมือนลิเวอร์พูลมากเลยฮะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็ จะเปิดประตูให้เราเข้าไป แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันควรจะเตะตั้งนานแล้ว แต่ที่นี่เขามีเหตุผลง่ายๆครับว่าขอเลื่อนเวลาเตะไปเป็นตอนค่ำๆหน่อย เพราะว่าแดดมันร้อนฮะ ร้อนจริงๆ ร้อนจัดมาก วันนี้อุณหภูมิประมาณ สี่สิบ องศา ถ้าเตะบอลกลางอุณหภูมิแบบนี้คงตายก่อน ก็มากันนี่ฮะ สุดหล่อฮะ น้องโพนี่ฮะผม
ร้อน
เป็นไงบ้างฮะ
ร้อนสาด
<laughs> ก็เดี๋ยวยังไงจะพาไปชมบรรยากาศในสนามนะฮะ ไม่พูดเยอะนะ เจ็บคอ เดี๋ยวให้ดูไปเลยดีกว่า ประตูเปิดแล้วนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าไปกันละ แหมเห็นมีสตาฟใส่ชุดดำนี่มีทั้งเอเชีย มีทั้งออสซี่ น่ามาทำจังเลย ตอนนี้คนก็โหเพียบฮะ นี่ต่อแถวรอเข้ากันอยู่ เดี๋ยวเข้าไปแล้วจะให้ชมข้างในนะฮะ Cooper Stadium โอ้ นี่นี่เขามีขายตรงนี้เว้ย พวกเครื่องดื่มมันต้องซื้อตรงนี้เท่านั้น
มีมีเยอะ
เฮ้ย ในนี้ก็มีร้านขายเสื้อผ้า <laughs> นี่ร้านขายเสื้อผ้านี้ก็มี โอ้ จะซื้อเพราะคนขายใช่ไหม <laughs>
ไม่ดีมันทักขนาดนั้น
เออ เราต้องขึ้นตรงไหนเนี่ย ของเรา East Stand ห้าเท่าไหร่นะของเราอะ นี่ไงห้าฮะ อันนี้ห้าห้าศูนย์ถึงห้าเจ็ดสามห้าอะไรนะของเราอะ
เรียก
แถว E
ห้าสี่หก
ห้าสี่ ห้าสี่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ฝั่งนู้น เดี๋ยวดูก่อน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ว้าว Hello.
Sitting today?
Yeah. Yeah. Uh, five forty-five.
Easy, yeah. It's just up these stairs and towards the back.
Thank you. ว้าว เจ๋งเจ๋งเจ๋งสวยงามฮะ โอ้โห สนาม แดดเต็มเต็มเลยมึง Upstairs upstairs five forty-five นี่ นี่เหรอ
ใช่ป่ะ
นี่เลย
นี่เหรอนี่พี่เอาแถวแถวนี้เหรอ
นี่ เดี๋ยวนะอ๋อแล้วแถว E ไม่ใช่สิ E ไฟ E ไฟ ต้องหา E โอ้ยเวลานี้ร้อนเหี้ยๆครับ แดดเต็มๆ สุดๆ เดี๋ยวลงไปลองล่างดีกว่า แล้วเดี๋ยวใกล้เตะค่อยขึ้นมา ตอนนี้ฮะแดดเปรี้ยงมากครับ เลยลงมาหลบอยู่ใต้เอ่ออัฒจันทร์ก่อนไม่ไหวร้อนมากๆ แล้วเดี๋ยว ถึงเวลาเตะแล้วค่อยเข้าไป นะครับ ฮ่า
What's your name again? Comic isn't beauty, your music isn't
อ๋อ เย็ด อาร์มี่ไง มีกองเชียร์
นะครับ Big Forever มาแล้วครับ Big Forever มาแล้ว อะไรนะครับ เฮ้ย
โอ้ย รีบไปไหน
โอ้สารีบถ่าย
ตอนนี้โดนนำไปแล้วนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ รู้สึกว่าทีมตอนนี้ เล่นกันแบบปวกเปียกมากเลยอะ ไม่ ตัดบอลไม่ขาดส่งไม่สวย จบสกอร์ไม่ได้ใจไม่ถึงไม่กล้ายิงอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะมาก เสียดายเสียดายจังหวะดีเยอะมากฮะแต่ไม่กล้า เออแปลก เฮ้ย What โอ้โห จังหวะแบบ มึงควรจะแปดศูนย์ไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแปดหนึ่งอะไรเงี้ย จังหวะจบเยอะมากอ่ะ จบไม่ได้ ดูดิ โอ้โห นี่ทดเวลาห้าทีนะเว้ย โดนนำไปหนึ่งศูนย์นะฮะหนึ่งศูนย์ ก็อย่างที่พูดไปเนาะยังแบบเล่นแบบ ไม่ไม่เฉียบขาดไม่มีตัวจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยฮะแหมแต่ว่า ก็น่าให้กำลังใจนะฮะถ้าพัฒนาได้ก็คงจะเป็นทีมที่เจ๋ง คือทรงมันดีอะแต่จบสกอร์ไม่ได้มันขาดตัวจบสกอร์นะครับ ขาดคนใจถึงถึงใจกล้าๆนะตอนนี้ก็เลยแบบ เซ็งต้องรอลุ้นครึ่งหลังนะฮะโดนนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ นี่ตอนพักครึ่งเขาก็แบบว่า ฉีดน้ำ ให้หญ้ามันสดชื่นนะเพราะอากาศร้อนมากนะฮะ หมื่นห้าพันที่นั่งเนี่ย เอาจริงเกือบเต็มนะผมว่ามีสัก ถ้าสี่อีกสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเต็มสนามอ่ะ มันวันนี้น่าจะมีประมาณหกพันได้นะหกพันคนเจ็ดพันคนได้นะฮะผมว่านะ โดยเฉลี่ยนะไม่แน่ใจนะแต่ว่าดูจากจากตาเปล่าๆนะแต่ว่าอันเนี้ยคือพอพักครึ่งเขาลงไปห้องน้ำกัน ก็เลยแบบดูเหมือนหายไปไหลไปเยอะแต่ว่าเวลาเตะจริงนี่คนขึ้นมาเต็มเลยนะฮะ อาจารย์แบบ คนมีคนทุกฝั่งฮะเยอะมาก ฝั่งที่ผมนั่งนี่ก็แน่นเลยฮะ
One more to go. Here we go. You got this. Oh, nice work, Rocco. Now, the pressure is on you, Liam, for Port Pirates, okay? Confident under pressure. We love this. A little bit of swagger. Representing the Port Pirates, here is Liam. The score to beat is one. You need to make this if you want a chance of winning. Otherwise, you can tie it. Let's go, Liam. This one right here to tie it. Otherwise, a thousand bucks going to Rocco and his club thanks to Go Sunny Solar. We've got a winner right here. Hey, give it.
จะเสมอหรือจะแพ้หรือจะชนะลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะฮะ
ซัดดิซัดดิโอ้ยเฮียมึงไม่ซัด
โอ้ย โอ้ยมงทิ้งมงขว้าง
มงทิ้งมง
เอาไม่เข้านะกูดวิน โอ้ย
On the screens
จบแล้วนะฮะ
everywhere.
เกมก็สกอร์เดิมฮะ
Week next week as well.
แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
On the second of January,
แม่เซ็งเลยนะฮะ
seventh take on Canberra United.
ก็บอกเลยแมตช์นี้ต้องบอกเลยว่าทีม Adelaide ต้องพัฒนาอีกเยอะมากๆ เล่นอืดทั้งทีม ไม่มีตัวไหนจี๊ดเลยนะฮะ
Safe. Think
อะไรวะเนี่ย
Over eight thousand people here tonight.
แต่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงมาก อยากเห็นการเล่นที่ดีกว่านี้นะฮะ เพราะทีมมันดูดีทรงมันดี ภาพลักษณ์ดูดีมากนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้ามีเตะในบ้านก็อาจจะมาเชียร์อีกนะครับ วันนี้ก็ได้เสื้อตัวนี้มาแล้วนะฮะ คงจะมีโอกาสได้ซื้อเสื้อเจอร์ซี่ของของทีมเหย้านะฮะ เพราะก็สวยอยู่นะ สีแดง โอเคครับ หวังว่าบ้านพี่ Adelaide ตอนนี้น่าจะเนื้อหาน่าจะแตกต่างจากหลายตอนนะฮะ น่าจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ อย่างน้อยการมาดูบอลในต่างประเทศมันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าสนใจมาก ใครมา Adelaide ต้องลองมาดูนะที่ Coopers Stadium นะครับ กับทีม Adelaide United นะครับผมวันนี้คงต้องลาไปก่อน ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะฮะ ฝากติดตามช่อง zacknowbody ด้วยนะครับ นะ เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้บ้านพี่ที่ Adelaide ลาไปก่อน สวัสดีครับ